สวัสดีครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ วันที่ 1 กุมภานะครับ ผมได้นำข้อมูลนะครับ มาฝากกับสมาชิกทางนี้นะครับ ก็ขอให้พิจารณาดูนะครับ นำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งนะครับสลากกินแบ่งของรัฐบาล นี่นะครับข้างบนนะครับเผื่อว่าถูกรางวัลที่1นะครับ ก็ ชอบ6นะครับ6 กับ7ก็วิ่ง6ไปนะครับ ชุดที่ชอบก็คือ6 2 6 4แล้วก็6 7นะครับ อันนี้คือเลขบนนะครับ เลขล่างนะครับ เลขล่างนะครับ ชอบ4นะครับ4กับ6ก็ พิจารณาดูนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกับผมนะครับสวัสดีครับ